จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง
จะทำธุรกิจต้องคิดจุดขายกับผมนายกบลูเอราวัณทัพพลี
จะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผมดร.ตั้นกฤชนนท์ห่อทองคำ
Born to Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงจุดขายได้เกิดสนับสนุนโดย คอนโดสุขุมวิท บี ที เอส อ่อนนุช โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่ สาม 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 ห้า
ถ้าคุณผู้ชมติดตามผมไปทุกๆวันหลังจากนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะไม่เบื่อไม่เซ็งกับวงการธุรกิจอย่างแน่นอนหลายคนมองว่าธุรกิจเป็นเรื่องน่าเบื่อไม่อยากจะดูเลยไม่อยากจะทำเลยแต่ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วก็ไปกับผมครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับความคิดแปลกๆใหม่ๆของกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่หรือธุรกิจดั้งเดิมที่เขามาประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับปรุงตลอดจนที่สำคัญครับหลายคนคงไม่เคยเห็นแน่ธุรกิจที่เขาไปโตในต่างประเทศครับคุณผู้ชมสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นในรายการ Born to Biz ครับกับผมนายกบลูเอราวัณทัพพลีจะพาคุณผู้ชมไปทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศครับ ก็อย่างเช่นในประเทศนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปตามต่างจังหวัดไปตามหัวเมืองใหญ่ๆบ้างหรือว่าเกาะเล็กๆน้อยๆไปดูเลยครับว่าชาวเกาะเนี่ยเขาทำอะไรทุกๆอย่างมันก็คืออาชีพมันก็คือธุรกิจแต่ธุรกิจของเขาเขาดำเนินวิถีชีวิตยังไงใช้สิ่งที่มีอยู่วัตถุดิบที่มีอยู่ของเกาะเกาะนั้นเนี่ยทำอะไรไปอยู่ต่างประเทศเขาอาจจะมีในเรื่องของรถรางรถแทมมุดใต้ดินโผล่ขึ้นฟ้าอะไรต่างๆมากมายล้วนแล้วแต่เป็นธุรกิจครับคุณผู้ชมฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะพาไปดูจุดคิดจุดขายแล้วก็ไอเดียตรงนั้นไปกับผมนะครับรับรองว่ามันแน่นอนครับต้องติดตามกันไปเรื่อยๆครับแล้วอยู่กับผมรับรองว่าคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังครับ
ช่วงคิดต่อก่อเกิด
สำหรับผมเองตอนเมื่อจบมาใหม่ๆผมอยากเป็นนักรบที่เก่งคือรบชนะทุกที่เมื่อผมรบได้แล้ว ถัดไปคือผมอยากจะเป็นขุนพลที่เก่งคือคอยควบคุมนักรบให้เข้าไปรบชนะในทุกๆสมรภูมิ ต่อมาผมอยากพัฒนาตัวเองเป็นแม่ทัพเพื่อที่จะควบคุมกองทัพต่างๆให้รบขึ้นชนะได้วันนี้ผ่านมาผมทำสามขั้นสำเร็จแล้วขั้นที่สี่ที่ผมอยากจะทำคือผมอยากจะเป็นคารุหรืออยากเป็นครูในการที่จะสอนให้คนขึ้นมาเป็นแม่ทัพต่อๆไปให้ได้ สำหรับในช่วงของผมผมอยากให้ทุกคนนะครับได้นำความรู้ต่างๆมาคิดต่อว่าเราจะสามารถทำอย่างไรต่อไปได้บ้าง การทำธุรกิจไม่สามารถจะเลียนแบบกันได้นะครับ เพราะถ้าเราทำเลียนแบบเหมือนกับคนอื่น ยากที่จะประสบความสำเร็จ เราต้องคิดอย่างแตกต่าง โดยเราต้องคิดต่อไปเรื่อยๆ คิดต่อยอดไปเรื่อยๆ สำหรับรายการ Born to Biz นี้ ผมตั้งใจอยากจะเอาข้อมูลวิชาการต่างๆ ที่ผมมีความรู้ประสบการณ์ต่างๆ ที่ผมกลั่นกรองมาแล้ว เอามาย่อยและทำให้เข้าใจง่าย สั้นๆ กระชับ และหวังว่าคนที่ฟังผมจะสามารถนำข้อความตรงนี้ไปเป็นแรงบันดาลใจ หรือไปเป็นความรู้ให้สามารถทำธุรกิจต่อไปได้
คำถามร่วมสนุกท้ายรายการวันนี้ พิธีกรทั้งสองท่านชื่ออะไร โทรตอบคำถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง สองสายแรกที่ตอบถูกรับเสื้อที่ระลึกทันที อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Born to Biz ด้วยนะครับ